เข้ากับ เฮ้ย เย้
And hot
เอาอาหารโปรดกันเถอะ อืมควันขึ้นควันขึ้น
What the <laughs> no lights on that?
This is heaven.
Uh.
อร่อยมาก ได้กินทั้งดีแกงฮังเลใหญ่โตมาก
พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนละสนแก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเอาเป็นแฟน พี่ก็ฮักผมเป็นน้องจาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ